เอาแล้วครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ AonglyTV เหมือนเดิมนะครับเย้ วันนี้นะครับพี่ก็จะพาไปจับ Argentavis นะครับโอ้โหนกนะครับ นกอะไรเหมือนนกอินทรีอะครับว่าทำไมตัวละครผมมันย่อยๆกันวะเป็นนกอินทรีนะครับแบบช่วงต้นเกมมันจะสำคัญมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเขาใช้ PVP กันบ่อยไง แต่อ่านมัน ครับได้ตอนเวลอะไรวะ เวล62เมื่อจำไม่ผิดใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ อาเจน เวลอะไรเวลอะไร ไหนนี่เวล62ครับผม Argentavis saddle นะครับ สามารถ craft ในตัวเราได้เลยครับเดี๋ยว ไม่พออะไรพอหนังจัดมา อะไรอีก ไฟเบอร์180แล้วก็อะไรอีก chitin กูมีไหมเนี่ย มีหรือเปล่าวะอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย chitin เอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับไม่ต้องใช้เป็นแบบเขี้ยวอะไรก็ได้ นี่เราสามารถ craft ได้เลยครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดครับ chitin กับ เคราตินนี่มันต้องใช้อะไรผสมกันครับมันไม่ต้องผสมกันครับ คือเอาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับมารวมกันครับ
Okay.
เอาคนมีคนถามมานะโอเคพี่ได้ Argentavis มาแล้วครับเดี๋ยวพี่จะพาน้องเขาไปจับกันเลยครับ พี่ก็ยังไม่มีนกอาเจนครับมีแต่นกปากแหลมครับซึ่งมัน รับอะไรนะ มันอะไรอ่ะมันรับน้ำหนักไม่ไหวครับเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะคือของนิดเดียวเองครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคพี่ลืมยาคูณ10นะ แล้วก็ของแล้วก็ยาสลบอะไรสักอย่าง โอเค นี่เอากระสุนยาสลบมาเลย ใส่ตู้เย็นไว้นะครับวิธีเก็บกระสุนยาสลบแมงกะพรุนนะครับทุกคนรู้จักยาสลบแมงกะพรุนกันไหมเอ่ย มันจะเป็นเหมือนกันกับลูกดอกยาสลบนั่นแหละคือตอนนี้หายาคูณ10ไม่เจอ ลืมครับ ผมน่าจะไว้ในตู้เซฟ นี่ไง โอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้ไปฟาร์มอะไรมาเยอะแยะครับในถ้ำลาวาครับตอนนี้มีคลังแสงอาวุธแล้วก็ยาคูณ10จำนวนมากครับผม โอเค เราจะไปจับกันนะครับ ซึ่งอาเจนทวิตนี่ยังไม่ได้จับเลยครับในซ่องผมครับมีแต่ขี่อย่างเดียวครับโอ้โหแต่ละคลิป ปะโถ โอเคมันจะอยู่แถวภูเขาครับเดี๋ยวผมจะใส่อะไรเนี่ยผมใส่ชุดเกราะไอ้นี่มาทำไมเนี่ย ผมใส่ชุดดำน้ำมาเฉยเลย นี่ต้องใส่ชุดเกราะเหล็ก แข็งแกร่ง วันนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับ ลูกทีมยังไม่มาครับยังไม่ตื่นหรือเปล่า <laughs> เราเล่นโซโล่หน่อยครับสัก part โซโล่หน่อยจะเป็นไรไป สุดยอดครับ อะไรวะอะไรเข้าปาก โอเค ทำไมกูเดินมาวะเนี่ยนกก็มีไม่ขี่มา แบบบางทีขี้เกียจเอากลับด้วยนะครับ หมอช็อปว่าไง เห็น Argentavis แถวนี้ไหม ฉันจะล่า Argentavis น่ะนายเห็นมันไหมอ่ะนายเห็นบ้างไหมอ่ะ โอ้โหหมอช็อปเวล30โคตรเท่ อะไรอ่ะเอ็นเคโล เดี๋ยวเราจะหาเจนครับแถวภูเขาแถวสูงๆครับ ส่วนมากมันจะอยู่ แถวภูเขาตรงกลางแมปครับเอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้ อะไรอะ raptor มึงมาจากไหนเนี่ยแล้วมันก็ตะกรุบผมแดกเฉยเลยอะไรวะมึงมาเกาะกูกินได้ไงเนี่ยฮะ มึงมาเกาะกูกินได้ไงเนี่ยมึงไม่รู้ใช่ไหมกูใครเนี่ยฮะ โถ แล้วจะมืดอีกแล้วอัดคลิปทีไรมืดทุกทีเลยปะโถเอ้ยเอา รอครับรอมันสว่างครับโอ้โห ผมมีคบเพลิงอยู่นี่หว่าเนี่ย ผมรู้มันจะมืดผมเลยเตรียมมาครับ นี่ ปะโถเอ้ยเดี๋ยวรอมันเช้าก่อนครับเดี๋ยวผมจะตามหา Argentavis ต่อครับ เอามึงอีกแล้ว มึงอีกแล้วนี่ มึงอีกแล้วนี่ฮะ เวล300โหชิบหาย โอ้โหตีทะลุเกาะผมได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อ ไอ้ raptor มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวเหรอฮะ อะไรกัน ตอนนี้เราก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะเราจะวิ่งกันต่อเลยครับเดินทางกันต่อ <laughs> หาตรงไหนดีเดี๋ยวดูอาเจนเนี่ย เดี๋ยวไปหาแถวไอ้นี่ดีกว่า แถวภูเขาน้ำแข็งดีกว่านะครับน่าจะมีเยอะเหมือนผมเห็นอยู่นะแต่ก่อนอะ จำได้ มันชอบมาจิกพวกหมาพวกอะไรเงี้ยพวกแรคคูนเนี่ยแรคคูนโหดจัดเลยเฮ้ยเหมือนผมเห็นโอ้โห <laughs> alpha raptor โคตรเอาอะ เน่ๆๆเราจะมาหาแถวภูเขาน้ำแข็งกัน มีแน่นอน 100% นะครับโอ้โห คือตอนนี้ปัญหาฉันก็คือฉันมีอาหารไหมเนี่ยโอ้มีแต่ฉันไม่มีน้ำว่ะ เฮ้ย มีน้ำไหมแถวนี้มีน้ำไม่กินไหม เอา กูมาตรงเขตหนาวแล้วมึงขึ้นร้อนเฉยเลยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ชุดเกราะ มึงจะดีเกินไปแล้วนะ หมาตัวนี้สีสวยยังเลยว่าโอ้โหน่าจับแต่ไม่เอา โคตรจักการจักการแมง ไม่จักการจักการ โอ้ทีละตัว มาเรียงตัวกันมาเลย ไหนเนี่ยทีเล็กมึงเล่นเขาอีกแล้วทีเล็ก ชอบบวกไอ้นี่ โอเค เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนครับโอ้โหแดกน้ำแล้วแดกน้ำแล้ว แดกน้ำโอ้ขึ้นยังไงโอ้อะไรเมื่อกี้อะไร <laughs> เห็นเขี้ยวอะไรแหลมๆเมื่อกี้ อู้เจอไบโอนิกนี่ตายไป ฟันทีได้เนื้อมา200ตรงนี้ไม่เชื่อว่ามันจะมีไบโอนิกด้วยนะครับมันชื่ออะไรว่าเรียกยากจังเลยนะ เหมือนจระเข้สองขาครับ ผมเจอนกกระเจนแล้วเวลเฮียอะไรเนี่ย ตัวผู้ไม่เอาเวลเยอะอยู่แต่ไม่เอาเว้ยตัวผู้ไม่เอาไม่เอา เนี่ยอาเจนอีกตัวครับกูเจอหมาอีกตัวด้วยอะไรกูส่องแป๊บ โอเค วิ่งครับผมวิ่งวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน เราจะวิ่งไปไกลแค่ไหนก็ได้นะครับเพราะว่าพอเราจับ นกเสร็จใช่ไหมเราก็บินกลับบ้านเลยไม่ต้องมีภาระอะไร มาคนเดียวพอครับ ถ้าใครยังไม่โหดเนี่ยเตรียมเตียงกับชุดเกราะมาด้วยนะครับ แบบว่าเดี๋ยวตายไง แถวนี้มันก็คงอันตรายมากครับแถว พื้นที่หิมะนะครับ ถ้าใครไม่มีชุดเกราะอาจจะขึ้นว่าหนาวแล้วก็หนาวตายเลยก็ได้นะ ตายแบบโหดร้ายทารุณอะไรเงี้ย ผมเจอสีนี้โอ้โห เวลอะไร ดูแป๊บโอ้โหเวล75โคตรกากเลย นี่มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวลืมดูแมป ตรงนี้ครับผมอยู่ตรงนี้ ดูเอาในแมปครับ ผมค้นหาไม่เจอครับมันอยู่ไหน พี่มันอยู่ไหนพี่มันอยู่ทุกที่ครับอาเจนครับ แต่ว่ามันจะชอบอยู่แถวเขตหนาวครับ ทีนี้เราก็ส่อง จะตัวไหน เอ้ยมีตัวเวล270ด้วยว่ะเดี๋ยวขอจัดการไอ้หมาบ้าด้วยกัน โอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมก็ได้วิ่งมาถึง ตรงนี้แล้วครับโอ้โหโคตรไกลเลย คือไอ้ตรงเมื่อคืนนะครับมันบวกกันจนตายไปเลยครับโคตรโหด ผมต้องวิ่งหาตัวใหม่เนี่ยผมก็มาเจอตัวสีดำเนี่ยเรียกผมว่าอีกาครับอีกาเหี้ยอะไร เหมือน อาเจนนี่มันจะมีสูตรในการจับอยู่นะครับเหมือนให้มันไปซ้ำศพใครแล้วก็ยิงให้มันสลบอะครับ มันจะค่าหิวมันจะขึ้นครับยิงเลยครับ เอาค่าหิวมันจะขึ้นหรือมันจะลดครับ โอเคหลับไปแล้วครับนี่ ให้มันขึ้นบวกบวกบวกอะไรอย่างนี้ครับค่าหิวมันจะลดหรือเปล่าครับดูครับ เนี่ยค่าหิวมันลดเนี่ยดู นี่เป็นสูตร แบบให้มันไปซ้ำศพใครแล้วก็ยิงให้มันสลบตรงนั้นเลยครับ นี่ง่ายเห็นไหม ไม่ต้องรอให้มันหิวนะครับ ซาลอดชอลอด ไม่รู้คนอื่นจะรู้หรือเปล่าครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาแจกสูตรเลยกัน ทำแบบที่ทำนั่นแหละครับไอ้พวกนกเนี่ยมันจะสลบง่ายอยู่ครับไม่ต้องกลัว ถ้าเป็นเอาปืน sniper มายิงเนี่ยผมก็ถือมาครับแต่ผมไม่เอาครับจะยิงธนูครับ เฮ้ยชอบธนู แล้วเราไปหาน้าน่องก่อนครับ เฮ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูมาแล้ว <laughs> โอ้ยกระโดดตกเหวตาย ลืมครับฮิเห่าไม่ใช่ห้าวไปหน่อยครับ เอ้ย กูต้องวิ่งกลับไปอีกใช่ไหมเนี่ย ปะโถเฮ้ย พี่ก็วิ่งมาถึงศพตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้วนะดูการตายของศพพี่สุดยอดไปเลยไหม เฮ้ย ตายแบบโคตรเท่ เดี๋ยวจะเอาแค่พิษแมงกะพรุนกับอาหารเล็กน้อยครับ อาหารทางชีวิตนะครับผมเดี๋ยวตายครับ เหมือนกูฆ่าตัวตายอ่ะกูวิ่งมาตรงโซนน้ำแข็งอ่ะ เฮ้ย น้องๆอย่ามากันนะครับใช่ไหมเนี่ยก้อนหิน เฮ้ยตัวมึงสีดำเหมือนก้อนหินเลย โถ่เอ้ยเนี่ยพี่ก็เลยหาเนื้อน่องมาที่เรียบร้อยครับ ได้เลยครับไม่ยากถ้าผมไม่ตกภูเขาเมื่อกี้นะกลับบ้านไปนานแล้ว นี่ใส่ที่ขี่ นี่ ใส่ไปเลยพิษแมงกะพรุนเอามาทำไมก็ไม่รู้ครับ เก็บไว้ในตัวนี่แหละ โอเคเราจะบินกลับกันเลยครับไม่รอช้า บินโคตรช้าเลยบินโคตรช้า แต่มันเก็บของได้เยอะครับนกตัวนี้ครับเอาไปฟาร์มแบบอาวุธในถ้ำลาวาอะไรเงี้ย สามารถแบบแบกอาวุธแบบเยอะๆนะครับผมได้เยอะ ขอบวกสักหน่อยดีไหม บวกสักหน่อย บวกสักหน่อยเวล30บวกสักหน่อย ดีเลยในการเก็บเวล ดีเลยดีเลย จะตายสักทีไหมโอเคตายจิก จิก ลัดช็อต ไอเสือไอเสือ กูยืนจิกเลยดีกว่านี่ ทนแค่ไหนกันเชียว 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 ถ้าแอดมินอยู่นี่ คงจะไม่เหลือครับเพราะแอดมินจะเพิ่มเวลให้ครับสุดยอดไปเลย จิกจิกเข้ามา ไอ้หมา สองตัวอย่างนั้นเหรอ ที่มันเจ๋งมากอะฮะโอ้ยกัดแรงนะมึง กัดแรงนะมึงเนี่ยฮะ เหมือนว่าตอนบินมันจะจิกแรงกว่านะครับ ตัวนี้เวลอะไรเนี่ย รู้สึกมึงกัดแรงอย่างโอเคโอเคกูกลับบ้านแล้วโอ้ไม่ยุ่งกับมึงแล้วไม่ยุ่งกับมึงแล้ว เวล up แล้วครับเราจะ up เป็น speed กับน้ำหนักแค่นั้นแหละครับ และเจนนะครับ แต่เราจะกลับบ้านก่อนนะครับ ทางไหนวะบ้านกูโอ้นู่นฝั่งนู่นเลยครับ ว้าวในที่สุดฉันก็ถึงบ้านฉันสักที วู้กว่าจะถึงครับ มา ถึงแล้วถึงแล้วจอดตรงไหนจอดข้างบนได้ไหมโอ้โหนี่ที่จอดแอดมินทำให้โคตรเท่เป็นไงเป็นไง โอ้เป็นไง โอ้เรียกเขาว่าอีกาครับตัวดำๆครับตัวดำๆ <laughs> โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับโอ้สนุกกันไหม วันนี้พี่ก็พาน้องเขาไปจับ Argentavis นะครับโอ้อินซีเหมือนอินซีเลยครับเท่มาก โอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้ครับ bye ครับ